บางครั้งเวลาที่เราเจอการเลิกรา มันไม่ใช่เพียงการจากลาที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคน แต่เป็นการจากลาที่สะเทือนถึงหัวใจ ความทรงจำ และความหวังทั้งหมดที่เราเคยมี เวลานั้นเหมือนหยุดเดิน เราอาจนั่งมองรูปเก่า ฟังเพลงเดิมๆที่เคยแชร์ความหมายกับใครบางคน และถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า เมื่อไหร่จะลืมได้สักที แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ บางคนตอบคำถามนี้ได้ในเวลาไม่นาน แค่หนึ่งเดือนก็กลับมายิ้มได้ มีชีวิตใหม่ แต่บางคนกลับใช้เวลานานมาก อาจเป็นปี สองปี หรือแม้แต่สามปีเต็มกว่าจะหายเจ็บจริงๆ และกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระได้ คำถามคือ ทำไมเวลาของการเยียวยาถึงไม่เท่ากัน ทั้งที่ต่างก็ผ่านประสบการณ์การสูญเสียความรักเหมือนกัน ความจริงแล้ว เรื่องนี้ไม่ได้วัดกันที่ใครเข้มแข็งกว่าใคร และไม่ได้หมายความว่า คนที่ลืมไวจะรักน้อยกว่าคนที่ลืมช้า ทุกคนรักในแบบที่ต่างกัน และเยียวยาในแบบที่ต่างกัน การ move on จึงไม่ใช่เรื่องของเวลาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของหัวใจที่แต่ละคนพกพามาต่างกัน บางคนเหมือนมีแผลที่รักษาได้ง่าย บางคนเหมือนมีแผลที่ลึกและซับซ้อนกว่ามาก ลองนึกถึงแก้ม ผู้หญิงวัย สามสิบแปด ที่พี่จ๋าอยากเล่าเรื่องให้ฟัง แก้มคบกับแฟนมา แปด ปีเต็ม ชีวิตผูกพันกันแทบทุกอย่าง ตั้งแต่การกินข้าว ดูหนัง ไปจนถึงการวางแผนแต่งงาน แต่สุดท้ายแฟนของแก้มต้องไปทำงานต่างประเทศ และมีอนาคตที่ไม่สามารถกลับมารวมกันได้อีก ถึงแม้จะรักกันมาก แต่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจเลิกกันเพื่อให้แต่ละคนได้เดินตามความฝัน แก้มร้องไห้ทุกคืน ความเจ็บปวดนั้นไม่ได้หายไปตามวันเวลา เพราะทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเครื่องเตือนใจเสมอ เสื้อผ้าที่เขาเคยซื้อ เพลงที่เคยฟังด้วยกัน ร้านกาแฟที่เคยนั่งคู่ ทุกอย่างตอกย้ำว่า เขาเคยอยู่ตรงนี้ ผ่านไปหนึ่งปี แก้มยังคงร้องไห้ และถามตัวเองว่า ทำไมเรายังไม่ลืม ทั้งที่เขาอาจจะก้าวต่อไปแล้ว ในขณะที่เพื่อนสนิทอย่างนุ่น เจอสถานการณ์ใกล้เคียงกัน แต่เธอกลับ มูฟออน ได้ภายในสองเดือน นุ่นยอมรับว่าร้องไห้หนักมากในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นเธอเลือกที่จะลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง เริ่มออกกำลังกาย เรียนศิลปะ ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ และบอกตัวเองว่า ถึงเขาไม่อยู่ แต่เรายังมีชีวิตของเรา ความเจ็บปวดของนุ่นไม่ได้หายไปทันที แต่เธอค่อยๆเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทน ทำให้หัวใจค่อยๆเบาและพร้อมเดินหน้าต่อ สิ่งที่แตกต่างระหว่างแก้มกับนุ่นคือ การจัดการกับความเจ็บ และสิ่งที่พวกเธอพึ่งพิงในชีวิต แก้มฝากความสุขไว้กับแฟนเกือบทั้งหมด เมื่อเขาจากไปก็เหมือนโลกทั้งใบหายไปด้วย แต่สำหรับนุ่น เธอยังมีสิ่งอื่นที่เติมเต็มชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือกิจกรรมที่รัก นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมการ move on ของคนสองคนถึงใช้เวลาไม่เท่ากัน บางคนบอกว่า ถ้าเธอยังลืมไม่ได้ แสดงว่าเธอรักมากกว่าคนอื่น แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ค่ะ ความเร็วของการ move on ไม่ได้สะท้อนปริมาณความรัก แต่สะท้อนวิธีการรัก และการจัดการกับความทรงจำต่างหาก คนที่ move on เร็วอาจเลือกที่จะมองการเลิกราเป็นบทเรียนและโอกาส คนที่ move on ช้า อาจเลือกโอบกอดความทรงจำไว้นาน เพื่อไม่ให้ความรักนั้นสูญหายไปจากชีวิต แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ผิดเลยค่ะ การ move on ยังสัมพันธ์กับประสบการณ์ชีวิตด้วย ถ้าใครเคยเจ็บ เคยพลาด เคยผ่านการสูญเสียมาหลายครั้ง เขาอาจมีภูมิคุ้มกันทางใจที่ช่วยจัดการกับความเจ็บได้ไวขึ้น แต่ถ้าใครเพิ่งเจอการสูญเสียครั้งใหญ่เป็นครั้งแรก ก็ย่อมสั่นสะเทือนมากกว่า และต้องใช้เวลานานกว่าจะเยียวยาได้ อีกเรื่องคือ สิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาในชีวิต หัวใจที่ว่างเปล่ามักจะหมกมุ่นอยู่กับอดีต แต่ถ้ามีสิ่งใหม่เข้ามา เช่นงานใหม่ เพื่อนใหม่ หรือแม้แต่ความฝันใหม่ๆ มันก็เหมือนมีแสงไฟส่องเข้ามาในความมืด ช่วยให้ใจไม่ติดอยู่ที่เดิม คนที่มีสิ่งใหม่ดึงดูดจึงก้าวออกจากอดีตได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้น เวลาที่เราเห็นใคร move on ไว อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าเขาไม่รักจริง และเวลาที่เห็นใครยังร้องไห้อยู่กับความทรงจำ ก็อย่าไปบอกว่าเขาอ่อนแอ ทุกคนมีเส้นทางหัวใจของตัวเอง และใช้เวลาไม่เท่ากัน สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าใครไปไวหรือช้า แต่คือวันหนึ่งเราได้ก้าวออกจากตรงนั้นจริง ๆ พี่จ๋าอยากชวนคุณลองถามตัวเองว่า คุณอยากเป็นคนที่รักษาความทรงจำหรือรักษาตัวเองมากกว่ากัน เพราะความทรงจำมันจะอยู่กับเราเสมอ ไม่หายไปไหนหรอกค่ะ แต่สิ่งที่จะพาเราเดินต่อได้ คือการเลือกดูแลหัวใจตัวเอง บางทีการปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่เป็นการยอมรับว่าเรื่องราวนั้นเคยมีอยู่จริง เคยงดงาม และตอนนี้มันจบแล้ว การยอมรับไม่ทำให้ความรักนั้นไร้ค่า แต่ทำให้เราได้เป็นอิสระจากพันธนาการของความทรงจำ การ move on จึงไม่ใช่การหักใจ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเดินต่อพร้อมกับอดีตที่กลายเป็นบทเรียน ถ้าเรามองลึกลงไปจริง ๆ จะเห็นว่าการ move on คือกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าที่คิดค่ะ มันไม่ใช่แค่หยุดคิดถึงใครสักคน แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับตัวเอง หลังจากที่เราเคยให้ชีวิตทั้งชีวิตผูกติดกับใครอีกคนมานาน ลองคิดตามนะคะ ถ้าเราคบใครมา ห้าถึงสิบ ปี ตื่นเช้ามาเจอเขา กินข้าวกับเขา เล่าความฝันให้เขาฟัง ร้องไห้กับเขา หัวเราะกับเขา วันหนึ่งเขาหายไป การ move on ไม่ได้หมายถึงเลิกรักเขา แต่คือการหัดอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่มีเขา ซึ่งสำหรับบางคนเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิต ยกตัวอย่างอย่างพี่ต้อม ผู้ชายวัย สี่สิบ ที่พี่จ๋าเคยได้คุยด้วย พี่ต้อมแต่งงานมา สิบสอง ปีเต็ม สุดท้ายเลิกกันเพราะภรรยามีความฝันอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างประเทศ พี่ต้อมบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การยอมรับว่าเลิกกัน แต่คือการกลับไปนั่งกินข้าวคนเดียวทุกวัน หลังจากที่เคยมีคู่สนทนาตลอดเวลา เขาบอกว่าช่วงแรก ๆ เหมือนบ้านทั้งหลังกลายเป็นที่ว่างเปล่า เงียบจนหูอื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเตือนให้คิดถึงเธอ และแม้เวลาจะผ่านไปสองปี เขาก็ยังต้องใช้แรงใจมหาศาลกว่าจะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ ๆ ได้ ตรงข้ามกับคุณอ้อย ผู้หญิงวัย สี่สิบห้า ที่เพิ่งหย่าหลังแต่งงานมา สิบห้า ปี เธอใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนก็ move on ได้ เธอบอกว่าเพราะระหว่างการแต่งงาน เธอไม่ได้ฝากชีวิตไว้กับสามีเพียงอย่างเดียว เธอยังมีธุรกิจเล็กๆ ที่สร้างด้วยตัวเอง มีเพื่อนที่สนิทจริง ๆ และมีความฝันที่อยากทำมาโดยตลอดอย่างการเรียนร้องเพลง พอเลิกกัน เธอก็เอาพลังที่เคยใช้ในชีวิตคู่ ไปทุ่มให้กับสิ่งเหล่านั้นแทน หัวใจที่เคยโอบกอดใครอีกคน ก็หันกลับมาโอบกอดตัวเองอย่างเต็มที่ จากสองเรื่องนี้เราเริ่มเห็นชัดว่า ปัจจัยสำคัญของการ move on อยู่ที่ตัวตนของเราอยู่นอกความรักมากแค่ไหน ถ้าเรามีชีวิตที่พึ่งพาแค่ความรัก วันหนึ่งเมื่อความรักหายไป มันก็เหมือนเราสูญเสียทุกอย่าง แต่ถ้าเรามีตัวตนอื่นที่แข็งแรงพอ ไม่ว่าจะเป็นงาน ครอบครัว ความฝัน หรือกิจกรรมที่ทำให้มีความหมายในชีวิต เราก็จะมีแรงพยุงใจมากกว่าคนที่ฝากทุกอย่างไว้กับคนรัก บางทีเราคงได้ยินประโยคว่า เวลาจะช่วยรักษาทุกอย่าง แต่มันก็จริงแค่ครึ่งเดียว เพราะเวลาอย่างเดียวไม่พอหรอกค่ะ ถ้าเราไม่ใช้เวลาไปกับการเยียวยาตัวเอง เวลาก็แค่ปล่อยให้แผลอยู่เฉยๆ ไม่ได้หายไปไหน คนที่ใช้เวลาหนึ่งเดือนในการ move on ก็มักจะใช้เวลานั้นไปกับการร้องไห้อย่างเต็มที่ ยอมรับความเจ็บ และค่อยๆเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามา แต่คนที่ใช้เวลา สาม ปี บางครั้งอาจจะเป็นเพราะเขาใช้เวลาไปกับการวนเวียนอยู่ในความทรงจำเดิมๆ โดยไม่ได้เปิดใจรับสิ่งใหม่เลย พี่จ๋าอยากเปรียบเทียบง่ายๆว่าการ move on ก็เหมือนการปลูกต้นไม้ค่ะ ถ้าเราตัดต้นไม้เก่าออกไป แต่ไม่ปลูกอะไรใหม่ลงไปเลย พื้นที่ตรงนั้นก็จะว่างเปล่าและกลายเป็นที่รก แต่ถ้าเราค่อยๆ ปลูกต้นใหม่ แม้จะยังเล็ก แต่วันหนึ่งมันจะเติบโตจนทำให้เรามีร่มเงาใหม่ให้พึ่งพา การ มูฟออน ก็เช่นกัน ถ้าเราไม่สร้างสิ่งใหม่ให้หัวใจ เราก็จะติดอยู่กับพื้นที่ว่างเปล่าเดิมๆไปอีกนาน
สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงเวลาพูดเรื่องการ มูฟออน คือบทสนทนาภายในใจของแต่ละคนค่ะ เพราะหลังจากการเลิกรา เราไม่ได้สู้กับใคร แต่เรากำลังสู้กับเสียงเล็กๆในหัวของตนเอง เสียงที่ถามว่า ถ้าเราทำแบบนั้น เขาจะไม่ไปไหม เรายังมีโอกาสกลับมาไหม หรือแม้แต่ เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่า เสียงเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้บางคนใช้เวลานานกว่าจะปล่อย เพราะมันไม่ใช่เพียงความทรงจำ แต่มันคือความหวังที่ยังคงกักขังหัวใจ พี่จ๋าเคยฟังเรื่องของคุณพิมพ์ ผู้หญิงวัย สามสิบแปด ปี ที่เลิกกับแฟนมาแล้ว สอง ปี แต่ก็ยังไม่สามารถมีความรักใหม่ได้ เธอบอกว่าทุกครั้งที่มีใครเข้ามาในชีวิต เธอมักเปรียบเทียบกับแฟนเก่าเสมอใจหนึ่งก็รู้ว่าไม่ควร แต่ใจอีกด้านยังพูดอยู่ตลอดว่า เขาคือคนที่ดีที่สุดที่เราเคยมี ทำให้ทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่ เธอเหมือนปิดโอกาสตัวเองโดยไม่รู้ตัว การ มูฟออน ของเธอจึงยืดยาวออกไปอีก เพราะไม่ได้ต่อสู้กับความทรงจำอย่างเดียว แต่ต้องต่อสู้กับความคาดหวังที่ฝังอยู่ในใจ ต่างจากคุณต้นชายวัย สามสิบสาม ที่เลิกกับแฟนได้ไม่ถึง สาม เดือน ก็พร้อมเริ่มต้นใหม่เขาบอกว่าความรักครั้งเก่าคือบทเรียนไม่ใช่กรงขัง ต้นเลือกจะมองว่าทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้น สอนให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น เช่น เขารู้ว่าเขาเป็นคนที่ต้องการการสื่อสารมากแค่ไหน เขารู้ว่าเขาไม่ควรยอมจนเสียความสุขของตัวเอง เขาใช้ความเจ็บปวดเป็นครูที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับรักครั้งใหม่ การ มูฟออน ของต้นจึงเร็วไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเขาเปลี่ยนความเจ็บเป็นพลังได้ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญค่ะ บางคนเลือกเก็บความเจ็บไว้เป็นหินหนักๆในใจ จึงก้าวช้า แต่บางคนเลือกเอาความเจ็บไปสร้างสะพาน จึงก้าวได้ไวกว่า การ มูฟออน ไม่ใช่การแข่งว่าใครไปเร็วหรือช้า แต่มันสะท้อนว่าเรามีวิธีคุยกับหัวใจตัวเองอย่างไร อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ สิ่งแวดล้อมค่ะ ถ้าหลังเลิกกัน เรายังต้องเจอเขาทุกวัน เช่น ทำงานที่เดียวกัน มีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน หรือยังติดตามโซเชียลกันอยู่ การ มูฟออน ก็ยากเป็นธรรมดา เพราะทุกอย่างยังตอกย้ำอยู่ตลอด ต่างจากคนที่มีระยะห่างทางกายภาพหรือดิจิทัล เขามีพื้นที่ให้ใจได้พักจริงๆ จึงเดินต่อได้ไวกว่า และที่ลึกไปกว่านั้นคือ ความเชื่อส่วนตัวของแต่ละคน บางคนเชื่อว่าความรักมีเพียงครั้งเดียวในชีวิต การเลิกกันคือการสูญเสียที่ใหญ่เกินกว่าจะรับได้ จึงต้องใช้เวลามากกว่าปกติ แต่บางคนเชื่อว่าความรักคือบทหนึ่งของชีวิต และถ้าบทนั้นจบก็พร้อมเปิดหน้าถัดไป ความเชื่อที่แตกต่างนี้เองที่กำหนดทิศทางการ มูฟออน ของแต่ละคน ที่จ๋าอยากจะบอกว่าการ มูฟออน เร็วไม่ได้หมายความว่าเราใจแข็งหรือไม่ผูกพัน และการ มูฟออน ช้าก็ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ มันแค่สะท้อนเส้นทางที่หัวใจเลือกเดิน ความจริงคือไม่มีใครควรถูกตัดสินจากความเร็วในการลืม เพราะทุกการก้าวไม่ว่าเร็วหรือช้า ก็เป็นก้าวที่มีคุณค่า เมื่อเราพูดถึงการ มูฟออน หลายคนมักคิดว่าเป็นเรื่องของเวลาอย่างเดียว แต่ในความจริงแล้ว การ มูฟออน เป็นเหมือนการเดินทางที่มีทั้งเส้นทาง สภาพอากาศ และแรงพลังในใจที่ต่างกัน บางคนเหมือนได้เดินบนถนนที่มีผู้คนคอยส่งกำลังใจ มีแสงสว่างนำทาง จึงก้าวต่อได้เร็ว แต่บางคนเหมือนเดินบนถนนเปลี่ยว ที่มืดและเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ทุกย่างก้าวคือความยากลำบาก และนั่นทำให้เวลาของแต่ละคนต่างกันอย่างมหาศาล สิ่งที่ทำให้การ มูฟออน ยาวนานขึ้นอีกอย่างคือ การผูกพันเชิงอัตลักษณ์ หมายความว่าเรานิยามตัวเองผ่านความสัมพันธ์นั้น เช่น บอกกับตัวเองว่า ฉันคือแฟนของเขา ฉันคือคู่ชีวิตของเขา หรือแม้แต่ชีวิตของฉันมีค่าเพราะมีเขาอยู่ข้างๆ เมื่อความสัมพันธ์นั้นสิ้นสุด เราจึงไม่ใช่แค่สูญเสียคนรัก แต่สูญเสียตัวตนของตัวเองไปด้วย การจะสร้างอัตลักษณ์ใหม่ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ มันจึงใช้เวลานานกว่าคนที่มองความสัมพันธ์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ลองนึกถึงคุณแอนวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่คบกับแฟนตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย พวกเขาคือเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงานและคู่รักในเวลาเดียวกัน ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา เธอผูกพันกับเขาในทุกด้าน เธอมักพูดเสมอว่า เขาคือทั้งเพื่อนและคนรักในชีวิตเดียวกัน เมื่อวันหนึ่งต้องเลิกกัน เธอจึงเหมือนสูญเสียทั้งเพื่อนสนิทและคนรักไปพร้อมกันเลย สำหรับเธอ เวลาที่ผ่านไปแต่ละวัน คือการหักนิยามตัวเองใหม่ ว่าฉันคือใคร ถ้าไม่มีเขา ซึ่งใช้เวลานานกว่าที่ใครจะเข้าใจ ในขณะที่คุณโบ๊ทชายวัย สามสิบห้า ปี เมื่อเลิกกับแฟนที่คบกันมา สี่ ปี เขาเสียใจมากก็จริง แต่เขามีงานที่รัก มีครอบครัวที่คอยอยู่ข้างๆ และมีความฝันที่จะเปิดร้านกาแฟเล็กๆ เขาเลือกใช้เวลาหลังเลิกกันไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้แทน ความเจ็บปวดยังอยู่ แต่เขามีสิ่งอื่นเป็นเสาหลักให้เกาะยึด การ move on จึงเร็วกว่า อีกสิ่งที่ทำให้บางคนติดอยู่นานคือ การปฏิเสธการยอมรับความจริง หลายครั้งเรายังเชื่อว่าเขาจะกลับมา เรายังมีโอกาสอีก หรือเรื่องนี้มันยังไม่จบจริง ๆ ความหวังที่เล็กที่สุดสามารถกลายเป็นโซ่ล่ามที่เหนี่ยวรั้งหัวใจให้หยุดอยู่กับที่ได้ เมื่อเรายังไม่ยอมรับการจากลา การ move on ก็ไม่อาจเกิดขึ้น แม้เวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตาม และพี่จ๋าอยากให้ลองมองอีกมุมหนึ่งว่า บางคน move on เร็ว เพราะเขาเคยเจ็บมาก่อน จนรู้วิธีรักษาใจ เขารู้ว่าถ้าปล่อยให้ความเจ็บกินเวลานาน มันจะทำร้ายทั้งชีวิต เขาจึงเลือกตัดวงจรความเศร้าให้สั้นที่สุด แต่บางคนเพิ่งเจอการสูญเสียครั้งใหญ่เป็นครั้งแรก มันย่อมหนักหนากว่า และใช้เวลานานกว่าที่จะเรียนรู้วิธีฟื้นตัว การ move on ยังเกี่ยวพันกับการให้อภัยด้วย ถ้าเรายังโกรธ ยังโทษเขา หรือโทษตัวเอง หัวใจก็จะวนอยู่กับคำถามซ้ำๆ ทำไมเขาทำแบบนี้ เราผิดตรงไหน คำถามเหล่านี้ไม่เคยมีคำตอบที่ทำให้เราสบายใจได้จริงเลยค่ะ มันมีแต่จะตอกย้ำความเจ็บ แต่ถ้าเรายอมให้อภัยทั้งเขาและตัวเอง แม้จะยังมีน้ำตา แต่ใจก็จะเบาลง และการ move on ก็จะเกิดขึ้นง่ายขึ้น ท้ายที่สุดแล้วการ move on ไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องของเวลาอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องของความเข้มแข็งอย่างเดียว แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง ยอมรับอดีต และสร้างปัจจุบันใหม่ที่มีความหมายสำหรับบางคนใช้เวลาไม่นาน สำหรับบางคนอาจต้องใช้เวลานานมาก แต่ทุกก้าวที่คุณเดิน ไม่ว่าช้าแค่ไหน มันก็พาคุณไปข้างหน้าเสมอ อย่ามองว่าการ move on คือการลืมคนคนหนึ่ง แต่จงมองว่ามันคือการจำได้โดยไม่เจ็บอีกต่อไป ความทรงจำยังอยู่ แต่หัวใจคุณเลือกเดินต่อไปได้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ เก็บไว้ฟังซ้ำในวันที่หัวใจคุณอ่อนล้า เพราะทุกคนสมควรมีพื้นที่พักใจเสมอค่ะ